พอดีผมได้ยินเสียงลมแตกอย่างแรงเลย ผมยืนอยู่นู่นอยู่ตรง <laughs> ห้องน้ำทางโน้นนี่นะครับ ทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชม สองสามห้าหนึ่งนะครับ นี่มานี่ครับล้อรถท่านผู้ชม เหยียบไอ้ตรงที่เขาจะทำถนนใหม่ครับ
อ๋อเขาจะทำถนนหนูหนูนึกว่ามันลงได้หนูก็เลยลง
ครับ อืม ได้ยินเสียงแบบเสียงลมแตกอะครับ น่าจะไม่แตกเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นรูครับ สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ
รั่ว
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยกับลุงอำนาจกับลุงเวียงได้ยินเสียงรถมาตรงนั้นลมแตกปู้เลยคันโน้นนะครับ เหยียบอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราตามไปดูนะเดี๋ยวจะให้ดูทะเบียนรถด้วยนะไม่รู้เขารู้ตัวหรือเปล่าว่ารถเขายางแบนนี่ยางหัวบอตะกี้เนี่ยไม่ค่าได้ยินเสียงยางรถหัววะเออเหยียบอย่างน้อรถหัว <laughs> ปิ้วเลยครับ อยู่หน้าวัดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู ผมพาไปดูเด้อเออเอาเผื่อได้ตัวดีตัวเด็ดเด้อเดี๋ยวพาไปดูรถคันนี้ เดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวขออนุญาตเขาก่อนนะครับ ไม่รู้เขารู้ตัวหรือยัง นี่ครับ ผมขออนุญาตแล้วนะครับ พอดีผมได้ยินเสียงลมแตกอย่างแรงเลย ผมยืนอยู่นู่นอยู่ตรง <laughs> ห้องน้ำทางโน้นนี่นะครับ ทะเบียนรถนะครับท่านผู้ชม สองสามห้าหนึ่งนะครับ นี่มามาคนเดียวเหรอครับ
มากับญาติค่ะ
เอาแล้วญาติลงตรงโน้นเหรอครับ
ลงที่วัดนะคะ
โอ้ได้ยินเสียงแบบนี่ครับล้อรถท่านผู้ชม เหยียบไอ้ตรงที่เขาจะทำถนนใหม่ครับ
อ๋อเขาจะทำถนนหนูหนูนึกว่ามันลงได้หนูก็เลยลง
ครับ อืม ได้ยินเสียงแบบเสียงลมแตกอะครับ น่าจะไม่แตกเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นรู
น่าจะรั่ว
ครับรั่วรูใหญ่อยู่นะ เพราะว่ามันลมออกเร็วมาก เสียงดังแรงเลยนะครับ ผมอยู่ตรงนู้นยังได้ยินเลย มาจากไหนครับนี่
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์แต่ป้ายสกลนครเนาะ
ค่ะ
<laughs> มาทำบุญกับหลวงพ่อเหรอครับ หรือว่ามากราบ
มามาทำบุญค่ะ
ครับ มาใส่บาตรนี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยได้เข้ากราบหลวงพ่อหรือยังครับนี่
เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
เคยมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ว่าพี่สาวยังไม่เคยมาก็เลยพาพี่สาว
อ๋อพาพี่สาวมาครับ มารอบหนึ่งนี่คือเราได้เข้ากราบใช่ไหมครับ ได้เข้ากราบหลวงพ่อ
มาตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่
คิวเยอะๆ
คนเยอะ คิวเยอะๆที่เขาเอารถมาจอดอะค่ะ
โอ้ โอ้ตั้งแต่ตอนที่ใช้รถรถคันนี้เหรอครับ ที่เอามาต่อแต่ก่อน
ไม่อีกคันหนึ่งค่ะ
อีกคันหนึ่งครับ คันนี้นี่เอามาครั้งแรกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอามาครั้งแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเกิดยางรั่วเลย แล้วเป็นยังไงบ้างครับ มากราบหลวงพ่อครั้งแรกแล้ว เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มาครั้งแรกมันคนเยอะ
ครับ
กราบเฉยๆค่ะแล้วก็ไม่ได้
อ๋อ ยังไม่ได้เป่าศีรษะ ยังไม่ได้พรมน้ำมนต์ใช่ไหมครับ
พรมอยู่ค่ะ
อ๋อพรมอยู่ครับพรมน้ำมนต์อยู่ครับ แต่ก็ยังไม่ได้เป่าเป่าศีรษะหลวงพ่อไม่ได้ทำให้เนาะ
ค่ะผู้หญิงผู้หญิงไม่ได้ทำให้ค่ะทำให้เฉพาะผู้ชายค่ะ
ผู้หญิง อืมครับ ตอนนั้นมาเรามาขอหลวงพ่อเรื่องอะไร
ไม่ไม่ได้มาขอค่ะพอดีมาดูแล้วมีพี่คนหนึ่ง
ไม่ได้ขอเออ
เขามาจากกรุงเทพ
ครับ
สองคนตอนนั้นเขาให้คิวละห้าหกคน
อืม
แกก็เลยบอกว่าแกมาสองคนแต่พวกหนูมาดูเฉย
ครับ อ๋อ คือมาดูเห็นเห็นคนเยอะแล้วก็เลยมาดูเฉย
ๆใช่ค่ะแล้วแกก็เลยชวนเข้าไปด้วยก็เลยได้ไปค่ะรอบแรก
ๆอ๋อ ครับผม ครับ อันนี้มากันกี่คนนะครับวันนี้
มาห้าคนค่ะ
ห้าคน มีใครบ้าง
มากับพี่สาวค่ะในครอบครัว
คนในครอบครัวเรา ครับ พาครอบครัวมาทำบุญเนาะ
ค่ะ
นั่นลุงก็มาดูแล้วน่ะน่ะเจ้าของเขาทำไว้ นี่ มาเบิงให้เนี่ย
เดี๋ยวไปก่อนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
พอดีว่า
เลขทะเบียน สองสามห้าหนึ่ง นี่ จัดเด้อ นี่ครับ ยางรั่วนะครับ มันเป็นอย่างลุ่งตรงตรงนั่นน่ะ มันมีเหล็กตั้งอยู่บ่
มีเหล็ก ตั้ง
ต่อ ต่อเชื่อมนะบ่เชื่อมถนนใส่กันนะบ่ครับ นี่ ลุงลุงเวียงเขาเรียกว่าวางวางระเบิดไว้ <laughs> วางกับดักให้กับญาติโยม <laughs> ที่มา
เสียบขวดไว้อยู่เด้
อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่เกิดเหตุนะครับ ดังแรงมากนะครับ น่าจะเป็น เป็นเหล็กเหล็กเหล็กใหญ่เติบเด้เนาะ
เหล็กเก้าเลยครับ
เหล็กยังก็
เหล็กเก้ามิล
เหล็กเก้ามิลโอ้เหล็กเก้ามิล เดี๋ยวเราไปดูเด้อเนี่ย
เหล็กเหล็กเซเวลไอ้ถนนนี่แหละ
ลุง ลุงเวียงเป็นคนวางวางเขาเรียกว่าตะปูเรือใบ
ไม่พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไว้หน้าวัด ยิ่งกว่า ตะปูเรือใบเด้เนาะ นี่ นี่ เขาขับรถมาทีแรกเขาขับขึ้นมาตรงนี้ ที่จริงแล้วตรงนี้นี่ก็คือ ถ้าถ้าไม่เลี้ยวลงนี่ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาเขากลับรถมา จะมาจอดทางนี้เขาก็เลยไปเลี้ยวที่หน้าวัดเลย
คนบางไง ความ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 สะดวกเอาแต่ความสะดวก
เออ นี่ มันคืออันนี้ลงอยู่นี่เหล็กอันนี้ใช่ไหม เราดูดอกไหน
นี่นี่คันนึงนี่คันนึงนี่
แน่ๆระวังอึ๊บนาน ระวัง อันนี้ตรงไหนเนี่ยเขาโดนนะ
รักนี่
โอ้
เพราะว่าเพจตัวนี้มัน
โอ้นี่โดนโดนหลักนี้เลย
มีมีแปดมีแปดห้าอยู่นี่อยู่นี่นี่
นี่ เอาแปดหาอยู่นี่บ่ แปดหานี่คือหยัง ครับ สวัสดีครับป้าสกลชนเหรอ
ป้าจะป้าจะ
ครับ
เฮ้
นี่ครับคุณป้าครับสวัสดีครับผมถามหาอยู่
ย ดูดิ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่บาตรก่อนนะเดี๋ยว
ครับผมครับ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวตอนบ่ายเข้ามาใส่พระใช่ไหมหลวงพ่อจะโอเคเอาของให้ป้าป่ะ
ครับ เอามาครับคุณป้าครับ
โอเคโอเค ให้
ครับผมครับคุณป้าครับ
อืมเคไปเอาจ้ะ
ลุงอำนาจ อันนี้อันนี้นี่คือเลขแปดห้าที่ลุงอำนาจว่าเนี่ยคือใครเขียนไว้ มันคืออะไร ลุงอำนาจบอกว่ามีเลขแปดห้าอยู่ตรงนี้ สงสัย <laughs> นี่มีอยู่หลักเดียวก็โดนนะครับท่านผู้ชม อะไรนะห้าหนึ่ง นี่ กระป๋องมันก็สีขาวเนาะต้องเอาสีแดงเด้มาตั้งไว้นะ เออคือตรงนี้เป็นเหล็กที่วางที่จะเทปูนบ่ ดึงไปทางนู้นใช่ไหม ดึงไปหลักนู้นใช่ไหม นะดึงไปหลักสี นะครับที่อยู่หน้าลุงเวียงนะครับนะกระป๋องอยู่นะครับ อันนี้คือลายแรก <laughs> ผู้โชคดีรายแรกนะครับ ผู้ชมเอ๋ย อ่าระวังนะครับนี่ ลุงอำนาจกับลุงเวียงต้องหาที่เป็นสีแดงๆนะ มาตั้งไว้ใหม่ เพราะว่าบางทีคือคนด้านในนะครับได้ขับรถเข้าไปด้านในแล้วแต่ว่าทางด้านในไม่ให้จอดก็ขับรถออกมาก็จะเลี้ยวมาตรงนี้เลยมันพอดีหัวมุมเลยนะครับเนี่ยมุมเลี้ยวพอดีเลย กะว่าจะมาตรงนี้ก็ นี่จะ เล็งมาทางนี้นะครับหลักตรงโน้นนะครับ โชคดีไปเลยนะครับวันนี้ หนึ่งคันแล้วนะครับ นี่จะตักมาตรงนี้ครับนี่เขาจะดึงเชือกไปใส่กันเล็งไป ตรงโน้นเลยนะครับตรงที่ผู้หญิงสองท่านเดินไปนะครับนั่นแหละ นี่เราไปย้ำเลขทะเบียนอีกรอบหนึ่ง <laughs> เพื่อความมั่นใจนะครับ นี่เพื่อความมั่นใจ ตรงนั้นแปดห้านี่น่าจะเป็นความยาว ที่ลุงอำนาจวัดมาจากทางนู้นหรือเปล่า ครับ เนี่ยมาดูนะครับ เนี่ยย้ำเลขทะเบียนนะครับอันนี้ขอให้ ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ตัวนี้ลองดูเพื่อ เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ นี่รถคันนี้นะครับทะเบียน ให้ดูเลย สองสามห้าหนึ่งนะครับ สองสามห้าหนึ่งครับ นี่นะครับสองสามห้าหนึ่ง นี่ครับ ล้อรถ แบนเลยนะครับ สองสามห้าหนึ่ง อันนี้ผมขออนุญาต เจ้าของรถแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับยางแบนเลยครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ